นี่นะครับ ตำหนักทองสำริด ที่เราจะมาเที่ยวชมกัน อันนี้ลานจอดรถ อันนี้ปากทางเข้า ปากทางเข้า
ขันที่ไหนฮะ
โอ้
ฟกล็อกซิลตัวฟกนะฮะฟกร่ำรวย ร่ำรวย มีความสุขนะฮะ อย่างประตูนี้นะฮะในเมืองจริงนะทุกที่ ทุกที่นะเป็นที่ใหญ่ๆนะผมรับที่เต่านะเราจะมีประตูอย่างนี้ เออที่
นี่นะครับตำหนักทอง
เขาทองเหลืองเนี่ย เขากลัวว่าโดนเขาหาว่าเป็น หาว่าเป็นทองเหลืองจะจะเขาจะ ทำลาย
ใครทำลายครับ
ก็
ต้นไม้นะ
อ๋อต้นดิกเดียม
อ๋อดิกเดียม
อืม บ้านเราเรียกต้นดิกเดียม
จริงเหรอ
ใช่ที่มีที่น่านนะครับ เกาแล้วจะใบไม้จะสั่น นี่คือต้นดิกเดียมของเรา
ล้มสิ
แต่มันเหมือนจะแบบล้ม
เกานะครับเกาได้ไงได้ไง เดี๋ยวสั่นได้ไงได้ไงได้ไง
โอ้ยสั่นแล้ว
มันลมพัดหรือเปล่า
ไม่ใช่
จริงเหรอ
จริง
นี่ไงไม่ค่อยมีลม
ไม่มีลมเลยตรงนี้
ให้มันหยุดหยุดก่อน
เด็กก็เด็กก็เด็กก็
ตรงนี้คืออะไรไอ้เย่า
อ่าตอนนี้เป็นสมัยก่อนสมัยสมัยก่อนในสมัยราชวงศ์ชิงนะ
เออ
แปลงห้องที่พักผ่อน เอ่อหงซางกุ้ยกับภรรยาเฉินหยวนหยวนนะ
อ๋อ เออ
เขามาฤดูร้อนนะครับเข้ามาตอนนี้มาพักผ่อนอยู่ชมชมวิว
เออ
อยู่สักประมาณสองสามวัน
อ๋อ เออ
แล้วค่อยกลับ อันนี้ก็
อันนี้คือใคร ที่นั่งเนี่ยนี่เหรอ
อันนี้เป็นฮ่องเต้ในสมัยราชวงศ์ชิงครับ
อืม
สมัยราชวงศ์ชิง
นี่ฮ่องเต้นะ นี่นะครับเงาของ อูซันกุ้ย